เป็นเทรนเนอร์ยากกว่า เฮ้ยผมว่าเป็นนักร้องแบบ มันอาจจะเราเข้าวงการจากสิ่งเนี้ยมันก็เลยเป็นชีวิตมั้งพอเราจับไมค์ร้องเพลงมันก็ล่าสุดพอจับไมค์ร้องเพลงทีมันอัตโนมัติอะ
คือเป็นการบันเทิง อืม
ว่าแบบเรา entertain คนเราร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ผันตัวเป็นเทรนเนอร์แล้วค่ะเป็นยังไงบ้างครับคุณครู
อ๋อผันตัวเป็นเทรนเนอร์แล้วครับผมก็ดีครับได้ทำอะไรที่
เออ
เราชอบแล้วเราก็สนใจครับ
อา
คือมันคือเราเคยเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เราหุ่นดีขึ้นเคยควบคุมตัวเองให้มีวินัยวันนี้เรามาเหมือนแบบเป็นคน
อืม
<laughs> คุมนักเรียนอีกทีหนึ่งเงี้ยครับก็ได้อีก
เออ
feel หนึ่งแล้วก็พอเห็นนักเรียนเขาประสบความสำเร็จมีหลายคนแบบ diet ได้มีกล้ามอะไรเงี้ยเรารู้สึกภูมิใจไปด้วยเราตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าคนที่เป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์ความรู้สึกตอนเขาปั้นเด็กอ่ะ
เอ
มันเป็นยังไงครับ
ยากไหมว่าจะสร้างแรงจูงใจสร้าง inspiration ให้กับเขาอะไรอย่างงี้ว่าจะอยากให้อยากเป็นได้แบบนู้นแบบนี้เลย
โอเคยากไหมอ่ะมันยากเป็นช่วงๆครับทุกคนเวลาคนเข้ามาสมัครอ่ะเขาจะมาพร้อมกับแบบไฟแรง
อะฮะ อะฮะ
แล้วพอเขาเริ่มทำไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนมันอาจจะมีอารมณ์แบบเฮ้ยเริ่มขี้เกียจบ้างละเริ่มท้อบ้างละ
อะฮะ
ผมก็ต้องคอยเหมือนแบบเข้าไปแบบ push อีกอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยไปต่อนะต้องไปต่อนะอะไรเงี้ยครับ
อะฮะ อะฮะ
เป็นอาชีพที่ผลเป็นได้ผลพวงมาจากช่วงโควิดด้วยหรือเปล่า
หนักแล้ว
จากการ
โอ้โหเต็มเต็ม
อะฮะ
คือจริงๆเมื่อก่อนอ่ะผมเล่น weight เพราะว่าผมอยากหุ่นดีไว้ทำงานในวงการ
อืม อะฮะ
ใช่ไหมเราจะได้เป็นนักแสดงที่เท่แต่ว่าพอช่วงโควิดอะครับ
อา
เราไม่ได้ถ่ายอะไรนอกจากผมออกกำลังกายออกกำลังกายออกกำลังกายซะจนแบบเฮ้ยอันเนี้ยมันน่าจะเป็นอาชีพได้นะเพราะเราก็ชอบอะไรเงี้ย
อา อือฮึ
ครับมีใครชักชวนปะ
แล้วพอไปเรียนอะไรนะครับ
มีใครชักชวนปะก่อนหน้าเนี้ยแบบว่าให้ลองไปแบบสอบให้ได้ใบประกาศมาแบบจริงจังเพื่อเป็นครูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีคนชวนแต่ว่าเราคิดเองว่าเฮ้ย เราอยากเป็นครูสอนนักเรียนละ
อือฮึ
อยากจะฝึกคนละแต่ว่าถ้าเราไม่มีใบประกาศเนี่ยอะไรจะมาอะไรจะมารองรับว่านักแสดงคนหนึ่งผันตัวแล้วเราน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยเราคิดเอง
อืม อะฮะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปเรียนไปสอบดีกว่าอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วการเรียนนะคะมันยากขนาดไหนอะตัวนัทเองกว่าจะได้ใบประกาศมาเพื่อได้เป็นแบบ
เป็นเทรนเนอร์อะไรงี้
หลักสูตรนี้แล้วเป็นเทรนเนอร์แบบเต็มตัว
อ๋อ คือจริงๆผมว่าการเรียนเนี่ยถามว่ามันยากไหมผมว่ามันก็ยากในระดับที่ทุกคนสามารถเรียนได้แหละมันไม่ถึงกับยากมากซะจนแบบโหแบบไม่ไหวอะไรเงี้ยคือทุกคนถ้าสนใจรักการออกกำลังกายสามารถเรียนได้แต่ผมว่าสิ่งที่สำคัญคือการอัปเดตพวกงานวิจัยมากกว่าครับ
อืมๆ
เพราะว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะความรู้ใหม่มันมาตลอดเราต้องวิ่งให้ทัน
อืม
ว่ามันแบบไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย
เออเป็นนักร้องกับเป็นครูเทรนเนอร์อันไหนยากกันครับ
ยากกว่ากัน
เป็นเทรนเนอร์ยากกว่า
หรอ
เฮ้ยผมว่าเป็นนักร้องแบบ มันอาจจะเราเข้าวงการจากสิ่งเนี้ยมันก็เลยเป็นชีวิตมั้ง
คือเป็นนักบันเทิง อืม
พอเราจับไมค์ร้องเพลงมันก็ล่าสุดพอจับไมค์ร้องเพลงคือมันอัตโนมัติอะ
อา
ว่าแบบเรา entertain คนเราร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ทีนี้เราแบ่ง
นี่จะเป็นเอาเป็นงานอดิเรกหรือว่า
เออแบ่งเวลายังไงอ่ะ
เออเรา
เอาเป็นอาชีพหลัก
เป็นนักแสดงด้วยเป็น
อ๋อ
เออ
เทรนเนอร์ด้วย
ตอนนี้ความตั้งใจอ่ะก็คือให้เป็นอาชีพหลักทั้งคู่
อะฮะ
ให้เราให้เป็นคนที่มี2อาชีพไปเลยครับ
อา
ใช่แต่ว่าทุกคนก็รู้ว่างานในวงการมันมีอายุเนาะ ก็แต่ผมคิดว่าเทรนเนอร์เนี่ยอายุเขายาวตราบใดที่
อืม
เหมือนทำ
เราอัปเดตงานวิจัยและสอนคนเราสอน
อืม
เป็นรองรับไปเลย
ได้ ใช่รองรับไปเลยใช่ครับใช่ครับ
แต่ไอจีเราตอนนี้ไม่เคยไม่เห็นเกี่ยวกับเรื่องงานในวงการบันเทิงเลยนอกจาก
เออใช่เป็น
ก็
โชว์
ไง
ท่านนัด
เน้น อ๋อคือผมว่า IG อ่ะให้คนรู้ตัวตนไปเลย
อ๋อ
อา
คนโดยส่วนมากก็รู้ว่าเราเป็นนักแสดงแหละแต่นักแสดงลงไลฟ์สไตล์นักแสดงก็คือนักแสดงไง
อา
คือตอน
อา
แต่ว่า
นี้อยากให้รู้ว่าตอนนี้เราทำอาชีพนี้อยู่ด้วยนะ
ใช่เป็นไลฟ์สไตล์ออกกำลังกายให้รู้ว่าเราออกกำลังกายไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ลูกศิษย์เยอะขนาดไหนครับคุณนัท
เออ
ลูกศิษย์เยอะขนาดไหนครับก็
กี่รุ่นแล้วฮะ
ตอนนี้มีนักเรียนอยู่3รุ่นแล้วครับก็รุ่นละประมาณรุ่นแรกประมาณ30แล้ว
เออ
โอ้เยอะนะเรา
ก็
โอ้โฮ
คนเดียวนะ
เราดูแล30 คนเลยเหรอ
อะไรนะครับ
30 คน
เราคนเดียวเหรอ
รุ่นแรกเนี่ยดูแลคนเดียวแล้วก็พอรุ่น2เนี่ยเริ่มรับเริ่มมีทีมแล้ว
อะฮะ
รุ่น2ก็30กว่าคนแล้วก็รุ่นล่าสุด40คนเหมือนมันขึ้นเรื่อยๆ
ลูกศิษย์ที่มาเรียนกับเราส่วนใหญ่มันเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็น
อ้าว เขาอยากจะให้เรา maintain หรือว่ายังไงหรือ
ผู้ชายหรือว่าเป็นวาย
นักเรียนส่วนมาก โอ้50-50เลยครับ
อา
เป็นผู้ชาย50%เป็นผู้หญิง50%เลยผู้ชายก็มาแบบหวังว่าจะเล่นกล้ามให้มีกล้ามและลีนแบบเรา
อืม
ส่วนผู้หญิงเขาก็จะส่วนมากมาแบบรูปร่างท้วมหน่อยอยากจะไดเอทอะไรเงี้ย
อา
ที่บอกว่าอย่าดื้อกับครูนะอะไรอย่างเงี้ย
เอออย่าดื้อ
นี่ก็คือ
เออไอจีลงเออ
อา
เออ
ไม่เป็นกลัวจริงไหม
หรือว่าอยากให้ลงหลุม
เฮ้ยจริงๆใจดีเออ
อา
จริงๆเดี๋ยวนะใจดีประมาณนึงคือแต่ว่าถ้าน้องแบบนักเรียนเริ่มไม่ส่งการบ้านก็จะเริ่มตามจิก
เอ
<laughs> ต้อง
<chuckles>
อ
ส่งนะแล้วก็ถ้าเกิดใครเริ่มท้อก็จะมีการเหมือนแบบ
อืม
บิววิธีบิวอาจจะไม่ใช่วิธีประนีประนอมอย่างเดียวอาจจะต้องมีรับบทเป็นเหมือนแบบเป็นโค้ชด้วยก็คือแบบเฮ้ยต้องมาละต้องทำละอะไรเงี้ย
อืม อืม
มีดุจริงจังอะไรอย่างงี้ไหมแบบกับเด็กนักเรียนแบบดื้อแบบว่าไม่
เออ
มี
ยอมควบคุมอะไรอย่างเงี้ย
มีครับมีก็คุยเลย
เออ
ก็คือจริงจังเลย
อะว่า จริงจังเลยครับเพราะผมรู้สึกว่าผมหวังดีผมต้องปั้นเขาให้สำเร็จอะ
อือฮึ อืม
ใช่ใช่
อืม
แล้วเราลงแต่ละภาพอย่างเงี้ยมันมีคนเข้ามาป่วนไหมครับเพราะภาพแต่ละภาพมันโอ้
เออบางทีก็มันนะเออแซ่บเกิน
ใน IG เหรอ
เซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยมีคนเข้ามาเอาพูดง่ายๆว่าแบบเข้ามา
ไป แน่นเออ
ก็มีทั้งไทยแลนด์และต่างชาติ
เออยังไง
ก็มีมากแต่ว่าผมก็
เออเราทำยังไง
ก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรถ้ามาแรงมากๆก็ไม่ได้โต้ตอบอะไร
เออ แสดงว่ามี direct มาบ่อยมาก
ก็มีมาเรื่อยๆแต่ว่าถ้าแรงผมก็จะอาศัยว่าเอ้ยเราไม่โต้ตอบนะแต่ว่าถ้าเกิดมาแบบเฮ้ยแค่ชวนคุยทักทายอะไรเงี้ยถ้าเขามาเรื่องแบบปรึกษาสุขภาพผมก็ตอบได้
อืม อาก็ได้
เราโดนบ่อยใช่ไหมมันก็เลยชินป่ะหรือไง
direct มาแบบ offer อะไรอย่างเงี้ย
offer ไม่มี
เอาพี่ไม่มี
ยังไม่มีขนาดนั้น
มีออฟฟี่ไหมไม่มีเนาะ
ยังไม่มี เอาพี่มีไหม
ไม่
อ๋อออฟฟี่ยังไม่มีเนาะ
อะไรอะไรนะ
<laughs>
ออฟฟี่ยังไม่มี direct อะไรมาเนาะ
มี
ไม่มี
โยนระเบิดไหมมีโยนระเบิดมาไหม
อ๋อ
โยนระบบคืออะไรหรอ
เอ้ย
อุ้ยเดี๋ยวค่อยบอกต้องแต่ว่าเราเจอจนชินแล้วใช่ไหม
เออ
เออ
ก็แบบก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าแบบเฮ้ยมันน่ากลัวอะไรเงี้ยรู้สึกแค่ว่าอ๋อก็เขาน่าจะสนใจผลงานชอบดูรูปเราอะไรเงี้ยเฉย
อืม อา อา ในส่วนของตัวเอง maintain ดูแลตัวเองให้แบบหุ่นดีเหมือนเดิมกล้ามยังฟิตแข็งเหมือนแน่นเหมือนเดิมอย่างงี้
ๆก็คือเหมือนแบบหลักๆแล้วว่าวิธีการดูแลคือเราทำให้สิ่งที่ทุกคนคิดว่ายากเป็นไลฟ์สไตล์ธรรมดา
อา อื
ของเรา
อืม
เราก็แค่ทำไลฟ์สไตล์ธรรมดาของเราไปเรื่อยๆ
อือฮึ
ใช่
จากคุณนัดบอกกับทุกคนหน่อยเพราะว่าคนหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเธออาจจะไปเอาอาชีพแบบเป็นครูเทรนเนอร์แบบจริงจังแล้วจะไม่
เออ
ก็เอาจริงก็เอาจริง
รับงานแบบ
ไม่หมายถึงว่าจะไม่จะทิ้งวงการในวงการ
ไม่รับงานบันเทิงแล้ว
อ๋องานวงการยังไม่ทิ้ง
แล้ว เออ
ยังไม่ทิ้งแต่ว่าเป็นคนแบบเป็นคนเอาจริงทุกมุมอยู่แล้วที่ทำงานครับ
จ้างได้ เออ งานในวงการสามารถติดต่อมาได้
ติดต่อมาได้ติดต่อเลยมีเบอร์อะไรอยู่ใน IG มี
เออ
แล้วตอนนี้มีงานอยู่
มีถ่ายละครอยู่ 2เรื่องครับใช่ครับต้องแบ่งเวลาดีๆเหมือนกัน
เอาสองเรื่องเออ อืม
สุดท้ายพี่นัทอยากจะให้กำลังใจคนที่อยากจะเริ่มต้นออกกำลังกายยังไงอะ
อ๋อโอเคครับก็เป็นว่าผมว่าเรื่องของการออกกำลังกายมันต้องเข้าไปอยู่ในชีวิตทุกคนแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ทุกคนมีสุขภาพดีแน่นอนนะครับก็หันมาดูแลสุขภาพกันเถอะ
เออ
ถ้าไม่รู้ว่าจะดูแลไงก็มาสมัครคอร์สผม
เออ
ไม่ขออีกนิดนั้นมารับงานเองแล้วเหรอหรือว่ายังอยู่ในสังกัดพี่หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมไหม
ไม่แล้วเป็นฟรีแลนซ์
อืม
ใช่ใช่ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์แบบดูแลตัวเองเลยใช่ไม่ได้อยู่สังกัดแล้วครับ
เป็น เรื่องเลย อืม
นานยังนานยัง
ตั้งแต่มิถุนายนปีที่แล้วละ
อ๋อ
นานมากแล้วนะ
ใช่ก็คือพอออกมาเป็นฟรีแลนซ์ก็เนี่ยก็ไปเรียนไปอะไรทำให้เป็นแบบเหมือนสร้
ดูแลตัวเอง
อ๋อ
างอีกอาชีพหนึ่งของตัวเองเลย
เองเลย